แชมป์อยู่ที่ชุมแพยกรถมาให้ดูเลยโอ้โหเฮ้ยใจถึงว่ะชอบตรงที่ว่ายกสูงได้ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่เรายิ่งได้ครับ ผมนายเสกสรร ศรีกุลจ้อยครับเป็นพ่อค้ารับซื้อกระเปลือกอ่าเป็นท่าข้าวสกิติชัย ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ คิดดูออกรถใหม่มันสบายใจกว่าเออก็ออกรถใหม่ดีด้วยพอมาเจอแชมป์เห็นเห็นเขาตักใส่มันเนี่ยผมเห็นอ่ะโอ้โหเฮ้ยมันตักได้สูงดีแล้วมันตักได้เร็วเลยศึกษาแชมป์ถูกใจแชมป์อยู่ที่ชุมแพยกรถมาให้ดูเลยเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่ายกรถตักไม่ใช่ยกมอเตอร์ไซค์มาให้ยกมาให้ดูถึงที่โอ้โหเฮ้ยใจถึงว่ะถูกใจออกเลยชอบตรงที่ว่ายกสูงได้แล้วคอกมาแต่ละพ่วงนี่สูงทั้งนั้นเลย เราพร้อมที่จะตักปั๊บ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 เออมันดีดีตรงเนี้ย ความสูงได้ปุงกี่ได้ประหยัดน้ำมันได้จอยสติ๊กเร็วคล่องแคล่วว่องไวครับประหยัดน้ำมันนี่ดีมากเลย ผมแนะนำนะว่าประหยัดน้ำมันเพราะว่าถ้าประหยัดน้ำมันเท่าไหร่เรายิ่งได้ครับได้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเอาตัวใหญ่ใช่คือชอบที่แบบว่ากำลังมันแล้วมันมีเทอร์โบด้วย อย่างหนึ่งช่างเขา service ด้วยคือร้องไปไม่เกินสองวันเข้ามาแล้วแก้ไขให้ทันให้ให้เราแบบสบายใจเออดีช่างก็ถือว่าเก่งจริงสกิติชัยรับซื้อกระเปลือกโทรติดต่อได้ครับศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด หกรถตักแชมป์